สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงมาในหัวข้อ เรื่องเหนือความคาดหมายที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาเครียด เพราะสุดท้ายแล้วดวงจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ ไพ่ใบแรกนะคะ จะเป็นไพ่5ไม้เท้า เป็นพลังงานของการขัดแย้ง หรือการมีปัญหากับคนรอบข้าง หากเรามีเรื่องไม่เข้าใจกันนะกับคนรอบตัว อาจจะเป็นเพื่อน เป็นคนในครอบครัวนะก็ต้องหันหน้ามาคุยกัน มาปรับความเข้าใจกันนะคะ ค่อยๆคุยกันด้วยเหตุและผล อย่าใช้อารมณ์ ในบางครั้งเราก็ต้องลดอีโก้ ลดความเป็นตัวเองลงบ้าง เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้นะคะ การที่เรารักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง มันก็เป็นสิ่งที่ดี เวลาที่เรามีปัญหาอะไรนะก็จะมีคนรอบข้างนี่แหละ ที่คอยช่วยเหลือคอยเป็นกำลังใจนะคะ หรือการทำงานแน่นอนเลยว่าเราต้องทำงานแบบเป็นกลุ่มเป็นทีม ก็ต้องมีเรื่องของการทะเลาะกัน การโต้เถียงกันบ้าง แต่ถ้าโต้เถียงกันด้วยเหตุและผล มันก็จะทำให้การทำงานร่วมกันนั้น มันก็ลงตัว แล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะคะ ก็เป็นช่วงที่อาจจะต้องรับฟังคนรอบตัวให้มากขึ้น ใจเย็นๆ มีสตินะคะ แล้วก็จะทำให้สถานการณ์ที่มันดูเลวร้ายพลิกกลับมาดีขึ้นได้นะคะนะถ้าเรามีเรื่องทะเลาะกันนะกับคนรักกับคนในครอบครัวเนี่ยให้รีบเคลียร์ใจกันเลยนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นาน อย่าคิดว่าไม่เป็นอะไรนะ เดี๋ยวก็ดีกัน บางทีการที่เราคิดไปเอง มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเอาไว้ก็ได้นะคะ ก็ขอให้ รักษาน้ำจิตน้ำใจกันไว้นะก็จะเป็นความสัมพันธ์ดีๆที่จะส่งผลดีกับชาวราศีพฤษภนะคะ ไพ่ Emperor มีโอกาสที่คุณจะได้สวมบทบาทหน้าที่ที่ดูยิ่งใหญ่มากขึ้นนะอยู่ๆคุณอาจจะได้เป็นผู้นำเป็นหัวหน้าในการทำงานใหญ่งานสำคัญก็ได้นะคะ อาจจะได้รับความไว้วางใจมากขึ้น ตัวคุณก็มีเสน่ห์ในเรื่องของการทำงาน มีความโดดเด่นในด้านศักยภาพที่ไม่เหมือนใคร ผู้หลักผู้ใหญ่นะท่านเล็งเห็นก็เลยหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้กับคุณก็ได้นะคะ เมื่อเราได้รับภารกิจที่มันดูใหญ่หลวง ก็อย่าเพิ่งรน อย่าเพิ่งเครียดนะคะนะบางคนนี่พอเป็นหัวหน้าคนหน่อยนี่อาจจะเครียดนะมันเหมือนกับว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว แต่เราแปลเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจดีกว่า เมื่อเราได้รับโอกาสที่ดีแล้วก็ต้องทำให้เต็มที่สุดความสามารถนำประสบการณ์ที่คุณมีเอาออกมาใช้ให้หมดเลยนะคะเนี่ยได้ใช้ก็คราวนี้แหละ แล้วก็ถ้าคุณมีลูกน้องมีบริวารในการควบคุม ก็ต้องบริหารคนด้วยความยุติธรรมไม่ลำเอียงนะถ้าคุณมีอำนาจมีบารมี ก็จงใช้อำนาจนั้นในทางที่ถูกที่ควร อย่าใช้ในการข่มเหงคนอื่น รังแกคนอื่นนะคะ มิฉะนั้นมันอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวคุณได้ จงมีความเห็นอกเห็นใจกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ก็จะยิ่งทำให้คุณเป็นที่เคารพ ลูกน้องเชื่อฟัง ทำงานให้คุณนี่ทุกอย่างกันเลยทีเดียวนะคะ ก็มีโอกาสได้เป็นใหญ่เป็นโต ได้สร้างบารมี สร้างอำนาจ เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไพ่ Emperor ยังโดดเด่นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ ก็จะอวยพรอวยชัยให้คุณประสบความสำเร็จอย่างที่หวังนะคะ ช่วงนี้นะยิ่งมูยิ่งปัง อาจจะได้ในสิ่งที่คุณได้อธิษฐานไว้นะที่ร้องขอไว้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะท่านเล็งเห็นท่านเมตตา พร้อมที่จะประทานพรในสิ่งที่คุณปรารถนาให้เป็นจริงนะคะนะยิ่งมูยิ่งปัง แต่ว่ามูแล้วเราต้องทำงานด้วยนะต้องลงมือทำขยันหมั่นเพียรด้วย มันก็จะยิ่งดีแบบคูณ2ดีทวีคูณขึ้นไปอีกเลยนะคะนะชีวิตก็จะรุ่งเรืองโชติช่วงชัชวาลนะมีความสุขมากๆนะคะ มีไพ่9เหรียญนะคะ โดดเด่นมากๆนะ เรื่องเงินนี่ถือว่าเป็นข่าวดีนะ number one เลยก็ได้สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ จะมีเงินเข้ามามากขึ้นนะมีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำหรือโชคลาภทางการเงินกำลังจะเปิดรับคุณแล้วนะคะ ดังนั้นนะเราก็ต้องเร่งทำเร่งกอบโกย ขยันหมั่นเพียรนะขยันให้มากขึ้น ก็จะทำให้คุณสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะมีเงินมาใช้จ่ายได้อย่างคล่องมือมากยิ่งขึ้น จะได้เงินตามที่หวังด้วยนะคะ เงินที่เราหวังมีโอกาสที่จะได้นะหรือ อะไรที่เหมือนจะสิ้นหวังไปแล้วนะมีเกณฑ์ที่จะไม่ได้แน่ๆแล้ว อยู่ๆมันก็กลับมีความหวังนะมีโอกาสได้เงินนะอย่างที่คุณปรารถนาได้ดีมากๆนะคะ มีโชคลาภจากการเดินทางด้วยนะดั่งไพ่อัศวินไม้เท้านะคะ ยิ่งถ้าเป็นการเดินทางที่เกี่ยวกับงานเนี่ยก็จะส่งผลดีมากๆ เราอาจจะเดินทางเพื่อไปพบลูกค้าไปเสนองานนะก็จะได้รับ feedback กลับมาที่ดีนะลูกค้าอาจจะซื้อสินค้าของเรานะเราสามารถปิดยอดขายได้นะคะ มีโอกาสได้ลูกค้ารายใหญ่ด้วยนะรายใหญ่ที่ชนิดที่ว่าทำให้คุณสามารถได้ยอดขายตามเป้ากันเลยทีเดียวนะคะหรืออาจจะรู้จักกับคนใหญ่คนโตที่สามารถช่วยเหลือคุณ อุปถัมภ์นะค้ำชูคุณได้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดความสำเร็จในเรื่องของการทำงานรวมถึงโดดเด่นในเรื่องของการใช้คำพูด การสื่อสาร การเจรจานะที่จะส่งผลดีคำพูดที่พูดจาโน้มน้าวใจคนได้เก่ง วาจาศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะพูดยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะคะ เหมือนคำที่เราได้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะขอสิ่งใดก็มีเกณฑ์ที่จะได้นะพูดอย่างไรเป็นอย่างนั้น อยากได้อะไรให้พูดนะคะ ก็จะได้นะในสิ่งที่คุณปรารถนา แล้วก็มีเกณฑ์ของการได้รถคันใหม่ด้วยนะคะ อาจจะมีการออกรถใหม่เพื่อมาทำมาหากินเพื่อมา support การเดินทางให้สุขสบายมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ ไพ่สองเหรียญอาจจะเป็นช่วงที่คุณได้กลับไปเคลียร์พวกปัญหาเก่าๆก็ได้นะปัญหาที่มันคาราคาซังไม่จบไม่สิ้นสักที ก็จะได้เคลียร์ให้มันจบไป จะได้ไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่ดีมากขึ้นนะคะ หรือคุณอาจจะได้รับสิ่งที่เป็นของคุณกลับคืนมา อาจจะเป็นสิ่งของมีค่า เป็นโอกาสที่เคยหลุดลอยไป และมันก็จะหวนคืนกลับมาหาคุณ อาจจะเป็นการได้จบจากความสัมพันธ์เก่าๆ แล้วก็ไปเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ใหม่ๆก็ได้นะคะ มีพลังงานของการได้หวนคืนนะไปสู่สิ่งที่ดีมากขึ้น อะไรที่เป็นของคุณสุดท้ายแล้วโชคชะตาก็จะนำพาสิ่งนั้นให้กลับมาเป็นของคุณอยู่วันยังค่ำนะคะ ไพ่เอ็มเพรสนะเป็นพลังงานของการมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ มีความสงบร่มเย็นเพิ่มมากขึ้นนะคะ อาจจะด้วยอุปสรรคปัญหาต่างๆ คลี่คลายในทางที่ดี คุณจะมีพลังใจ มีพลังบวกดีๆเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มีความหวังกับสิ่งที่ทำ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นก็ได้นะ บางทีความสุขเราสามารถหาได้จากสิ่งเล็กๆนะคะ อาจจะเป็นความสำเร็จเล็กๆก็ได้นะ ที่มันจะสร้างความภาคภูมิใจ แล้วก็ต่อยอดทำให้คุณอยากสำเร็จในสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ก็จะมีความสุขนะความสมหวังเกิดขึ้นกับคุณในช่วงระยะเวลานี้นะคะ รวมถึงโชคลาภความโชคดี ความสำเร็จนะก็กำลังจะเกิดขึ้นด้วย ก็เตรียมนะต้อนรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ รวมถึงมีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วย อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือ เป็นคุณแม่คุณป้านะคุณย่าคุณยายในครอบครัวของเราก็ได้นะคะ ที่ให้ความช่วยเหลือเราดีมากนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าไม่ช่วยเหลือเรื่องเงิน ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการให้โอกาส การให้คำแนะนำดีๆกับคุณทำให้คุณสามารถ พลิกฟื้นชีวิตนะชีวิตดีขึ้นราวเกิดปาฏิหาริย์กันเลยนะคะ มีไพ่7ดาบนะคะ ช่วงนี้เดินทางไปไหนมาไหนใกล้ไกล อย่าพกของมีค่าติดตัวไปนะจะดีกว่านะคะ เพราะว่าตัวเราอาจจะไปหลงลืม หรือไม่อาจจะเป็นพวกมิจฉาชีพด้วยนะสมัยนี้ต้องระมัดระวังให้เยอะนะคะ ถูกใจใครก็อย่าเพิ่งไปเชื่อใจหรือทุ่มเทมากเกินไป เพราะเดี๋ยวมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเอาไว้ก็ได้ บางทีความลับอะไรของเราเนี่ยก็อย่าไปเปิดเผยให้คนอื่นรู้มากเกินไป เพราะอาจจะนำภัยร้ายมาสู่ตัวคุณได้นะคะนะคนที่ไว้ใจที่สุดว่าคือตัวของเรานั่นแหละนะก็ต้องมีสติให้มากๆในการคบคนในการเข้าสังคมต่างๆ อาจจะมีทั้งคนดีคนไม่ดีที่หมุนเวียนเข้ามาในชีวิตของเรา เราก็ต้องสแกนคนให้ดีด้วยนะคะ อย่าให้ใครมาหลอกเราได้ แล้วก็บางทีความใจดี ความขี้สงสารนะความเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากเกินไป ก็อาจจะเป็นจุดอ่อนทำให้มีคนอื่นมาเอาเปรียบเราได้ จะใจดีกับใครช่วยเหลือใคร ก็ขอให้แบบมีขีดจำกัดไม่มากเกินไป จนทำให้ตัวเราเดือดร้อนนะคะนะก็ต้องพยายามนะมีสติด้วยไพ่หนึ่งดาบนะคะ เป็นไพ่ของการได้รับชัยชนะ แต่ชัยชนะนั้นมันก็มาจากความพยายาม ความไม่ยอมแพ้ หากคุณปรารถนาอยากได้สิ่งใดนะก็ต้องเพิ่มความมุ่งมั่นตั้งใจเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ จะทำอะไรบางทีมันก็ต้องมีการแข่งขันกันหน่อย แต่เชื่อว่าถ้าคุณไม่ยอมแพ้ มีความตั้งใจ คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอน รวมถึงชัยชนะที่คุณรอคอยด้วยนะคะ หรือไพ่กำลังสื่ออีกอย่างหนึ่งว่าปัญหาอุปสรรคที่คุณเจออยู่ มันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดไว้ก็ได้ อาจจะง่ายนิดเดียว เพียงแต่ว่าเราอาจจะคิดเยอะไป จินตนาการในสิ่งที่มันดูแย่นะคะนะพอเกิดขึ้นจริงมันก็อาจจะไม่ได้ดูเลวร้ายอย่างที่เราคิดเอาไว้ก็ได้ ดังนั้นคิดบวกเข้าไว้ ใช้ทัศนคติที่ดีในการนำทาง ก็จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ มีไพ่6ถ้วย เป็นความรักความสัมพันธ์ดีๆ ที่จะหวนคืนกลับมาให้คุณได้รู้สึกอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ มีโอกาสได้เจอคนที่คุณอยากเจอ อาจจะเป็นคนคุยเก่าเพื่อนเก่าก็ได้นะแฟนเก่าก็ได้นะคะ ที่อาจจะหวนคืนกลับ มาคุยกันนะหรือคนที่เคยหายไปจากชีวิตของเราอยู่ๆก็โผล่มาให้เห็นอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้นะคะ อาจจะติดต่อกลับมานะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขก็ได้นะคะ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ดีๆ ที่จะหวนคืนกลับมานะให้คุณได้รื้อฟื้นถึงความสดใส ความเบิกบานที่เคยเกิดขึ้นนะเหมือนหวนคืนกลับไปเป็นเด็กนะที่มีความสุข มีความสนุกสนานร่าเริงนะคะ ก็เหมือนเป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นด้วย Page of Wands มีการบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นนะคะ อาจจะเป็นการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ มีการฝึกฝนพัฒนาในเรื่องของการทำงานในเส้นทางใหม่ๆก็ได้นะเพื่อมาต่อยอดในการทำงานในการหาเงินให้ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ คุณจะเจอลู่ทางในการหาเงินใหม่ๆ หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่มาช่วยกระตุ้นทำให้คุณมีไฟ มีพลัง มีความฮึกเหิมในการสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวคุณก็ได้นะคะ หากคุณมีไอเดียอะไรที่ดี มีความคิดอะไรที่อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าเราคิดมาดีแล้ว วางแผนมาดีแล้ว ลงมือทำเลยนะ ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จอย่างที่หวังไว้ด้วยนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิตนะสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขมากๆ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ